สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับเส้นเดิมเส้นเคยครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามมันเองครับ เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมมาอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดบ่ได้มาคนเดียวครับมากับน้องสาวน้องกุ๊กกิ๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่โซเฟอร์
เสียงแหบอยากนอนแล้ว
จะ จะ
พี่ไม้อุ้ยคนเต็มเลย
โอ
ฮะ
้
นี่ล่าสุดก็จะถือจับไอ้กระรอกไป
ครับ
เอา
อ๋อ มันเป็นสัตว์
แม่ค่ะได้ลดหน่อยลง
เป็นสัตว์ห่วงห้ามแม่นบ่
แม่
มื้อนี้สิพากันไปเบิ่งอ่า เบิ่งไฮ่น้องกุ๊กกิ๊กนะครับ ไปเบิ่ง
ให้ไอ้ฝ่ายนี่ละ
เออ ไปเบิ่งโครงการบ่แน่เด้อาจจะได้ เออมาเบิ่งมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งการเกษตรเดี๋ยวนี้มักมักมักทางการเกษตรมักทางเฮ็ดสวน เลี้ยงวัวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ เอิ้นว่าคันว่าบั้นปลายชีวิตก็บ่แม่นดอกอ่าวัยกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนี่ล่ะยังมีพลังเนาะ เอาล่ะครับมื้อนี้น้องกุ๊กกิ๊กน้องสาวน้องสาว นะครับมา
สาว แก่แล้วล่ะ
ร้อยเอ็ดน้องสาวตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ประมาณเจ็ดแปดปีบ่ล่ะ
ใช่
ตั้งแต่ตลกอกหักคุณแม่พี่น้อง
เสียงแหบ
จนจนว่าน้องสาว ได้เฮ็ดงานแล้ว เฮ็ดเฮ็ดงานอยู่ไสก็น้องล่ะ
นิติกร
โอ้
อปทค่ะ
นิติกร
ติดตามท้องถิ่นค่ะ
ติดตามบ่ โอ
พิธีกร้ท้องถิ่น ไก่หอนแล้วเด้
เอาไกลฮอดแล้วไปพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งไฮ่เนาะ
วิวดีป่ะ
ไปเบิ่งสวนต้นต้นกระยอม
อีกประมาณสิบโลนี่ละไก่หอน
ต้นต้นกระยอมหลายหลายเลยพี่น้องบ่แม่นธรรมดาโดยเฉพาะอยู่ที่หม้อง อ่าของน้องกุ๊กกิ๊กนี่เนาะเอาไปเบิ่งกันครับ
โอ้ยสิบโลพุ่น ยังกี่ผ้าละมานี่แต่พอต้นไม้ใหญ่นี่กี่ตรงจอชะลอเด้
เบิ่งพี่น้อง ต้น ต้นยางยังหลายเด้พี่น้องอำเภอพนมไพรนี่ พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องครับ ต้นไม้เก่าต้นไม้โบราณ ธรรมชาติยังหลายอยู่นะครับ
แล้ว ขากลับกี่ผ้า
หอด หอดทางเข้าสวนแล้ว อยู่ใกล้ปั๊มปตท
อืม
เอ๊ะเที่ยวหนึ่งเหมือนพ่อพามาขี่มาเลาะ
พ่อก็สิเคยมาพามาอยู่ดอก
พามาพามาพี่น้องหลายช่วงนั้น
นี่ แล้วก็สิสิบอก
หากินต้มไก่
ไม่เอาไม่เอาเสามาลง
เอาละครับพี่น้องครับมาหอดให้แล้วครับ เมื่อเบิ่งปลาต้นกระย่อม
เสียง
น้องกุ๊กกิ๊กพาเที่ยวสิ
อืมพูดเลยพี่ฝ้ายนี่แหละ ที่มรดกพี่ฝ้ายนี่แหละ
โว้ยมาดอกพี่ไฟมานะ
พ่อกับแม่ให้เรา
ซ้ายมือนี่เหรอ ปลา
ใช่ใช่หมดเลยถ่ายไว้นี่
ปลาเบิ่งต้นกระย่อมพี่น้อง ดอกมันไหวแล้ว
มันมีหลายต้นอยู่ที่ยังบ่ไหว
ต้นขย้อมได้พี่น้อง
อันนี้อีหยังเนี่ย
พยอมลืมนา
แดงๆน่ะดอกฟินบอก
ต้นดอกต้นยางไอ้ไฟ
ใช่ไหมแดงๆเลยไหม
ฮะ
ต้นยางนั่น ดอกสะแบงบ่
ใช่ไหม
สะแบง
ดอกสะแบงยังเพลงคุณน่ะเหรอ
สะแบง <coughs> อันหมุนลงมาน่ะนะ
เพลงหยิบปูเป้
อืม
เพลงไงกับนี่ได้หรอ
ดอกสะแบงต้นย่าง
แอนบ่
ดอกสะแบงเนี่ยอะไรนะ
สายพันธุ์คล้ายๆกันแล้ววะ
ที่คุณร้องอ่ะอะไรนะที่รัก
ดอกสะแบงหล่นพ้อยลอยไปกลางต้น
เออชื่อเพลงอะไร
ลอยไปไก่ต้น
ถ้าเรารถรถปีกามาเขาสิขี่ลงหนีได้เด้
ลมหัวกุด
อืม
เพราะว่า
นี่บ่มันมานี่บ่
เป็นหนึ่งขี่ลงนี่
โอ
หมายห้มายถึงว่าที่ว่านี่
นั่นไงต้นไอ้ดอกพะเยานะ
ป้าดต้นไม้ไหมพี่น้องเจ้
ต้นไม้อะไร
คนมาซื้อก็จะขายได้ละ
ลุยไปที่นี่รองเท้ามนแท้แต่ละคน
เอ อ
อ๋อ
พ่อว่ามันลมเลยเนี่ยนั่งไหนนี่
เนี่ย สาดน้ำอยู่ขอบนั่นน่ะงาม
ก็บอกเอารองเท้าอีเตี๋ยมาให้นั่นเนี่ย
เอ่อ
เป็นยังข้างล่างไปสนะ พี่แม่ยังไม่สักไป
เอ่อภาษาโบราณ
ถอดมาใหม่เลยได้นี่ถอยมาใหม่เลยได้นี่
พี่น้องครับดิน
ไปสักเด้อ
ดินแบบนี้อ่ะโอ้โหภาษาโบราณเขาเรียกว่าดินหีหมอง <laughs>
พี่แม่หา
อ๋อ
หาขอบยางเอา
ดินหีหมองครับ
มันดินทรายได้นี่
มันยังบ่แน่นเขาสิมาอัดอีกอยู่กี่สิ
เอ อจังสี่ละเนาะ
เอาหินลูกรังมาลง
ไป
บ้านยางไม่จนสุดไปเลย
ก็ถือว่าเป็นหิมะตัวนี้
โอ้นี่ล่ะพ่อว่ามันลม
ป้าดพี่น้องมึงดู
แม่ ไปไปยางไปยางออกน้
ไปเบื้องต้นก็ย่อมไปละ
ำยางไปจนสุดพูด
อันที่มีดอก
พี่ไม้มันมาข้างล่างไปไหนยาง
เอามุมกว้างดีกว่าเออ
ยางลองมันนี่
เบื้องต้นใหม่พี่น้อง
มันเริ่มแน่นแล้ว ต้องข้างล่างมาก่อน
หือข้างล่างกับลมที่กัน แม่นบ่
พี่ก็ว่าแข็งกว่าอยู่ข้างเครื่องอีกดอกว่า
บ่มันก็นิดหน่อย ยางอยู่สันมันพี่
เออพี่ไม่ยางฉันมั่ง
นี่บ่ลาดอกกระย่อม
ใช่มัน ไหว้แล้วคุณ
เคยได้ยินแตะซื้อ
แล้วที่แล้วแล้ว
บุ้ยพี่น้อง
มันแมนเบิร์ดได้ไอ้ฝ่ายทุกต้นเลยได้นี่
มึงมึงมึงบ่
เดี๋ยวกันถนนนี่มันก็เป็นของห้างว่าแม่นติ
หอม
ก็ทำเพิ่งขายดินถึงมานี่นะ
มึงดอกกระยอมดอกพะยอมลืมนา
บออันข้างหน้าพุ่นอ๋อขยับตีเขามาแหม
พะยอมลืมหน้าพี่น้องเอ้ย
เออที่นี่เส้นนี้นะมันจะไปทะลุเส้นใหญ่ถึงห้าเดียวมาไหม
นี่น่ะ
ใกล้ๆปตทเนี่ยเดียว้
โอ
มันจะไปทะลุฝุ่นแม่นบ่
ยดอกมัน
เออแม่นเส้น
เขาก็เลยขยับเข้ามาเอาแล้วผู้อื่นนี่เขาขยับ
ขยับขยับแต่ว่ามันยังบางเห็น
เพราะว่าโครงการน้องน้องเพิ่นสิเลี้ยงงัวนะครับ น้องก็ส่วนมาเคินว่า มันลงทุนนำบ่ว่าซั่น อ่าก็เลยเออ เลี้ยงเป็นงัว เลี้ยงงัวป้าดตัว พี่น้องครับ
แต่มันก็งามอยู่เด้ล่ะ
งามงาม
ไปจักต้น ไอ้ต้นพะยอมมันคือกันเบิดนี่
ใช่ มันไหม้นี่มันไหม้
มันไหวแล้วมันเศร้าหอมแล้ว
มันไหม้แล้ว
ดอกกระย่อมประมาณจากต้นน้องละ ประมาณ
แปดสิบกว่าต้นเกือบร้อยแหละ
เกือบร้อยต้น
ใช่ มันสิบไร่แม่อ้ายย่างไปพุ่นไหม้
โอ สิบไรเงี้ยไปพุ่น
อุ้ยหอม หอมเลยเลยน่ะ
หอมอยู่บ่
หอมอยู่ มันหนังบ่มันหนังบ่แห้งมันช่วยช่วยมากน่ะ
ไปย่างนะสิได้รู้ว่าหม้องใดมันแข็งว่าแข็งนี่
โอ้ย
จริงไหมวะ
ปาด
เออต้นไม้เยอะ
นี่ห้อยมาขุดบางอันวันพฤหัสนี่
นี่วะ
ขุดเจาะน้ำบาดาลไว้
จักเม็ดประมาณพอตาน้ำ
ไม่รู้ ไม่รู้พี่ฝ้ายอย่ามาถามน้องเลย พี่ไม่ใช่นักการเกษตรโดยตรง
เหรอ
ต้องถามพ่อเนาะเรื่องนี้
ถามพ่อเนาะ
ถามพ่อกับพี่เล็กถามอเล็กอเล็กไปส่งผู้ต้องหาอยู่
อืมตัวนี้
ไอ้ไอ้ฝาไปขอบอยู่
ปาดมันบ่แคบตัวนี้
ตรงนี้จะเป็นลานที่เราแม่จะสร้างบ้านโบราณบ้านไม้อยู่ตรงนี้ของแม่
อ๋อสีสร้างบ้าน
พี่ไม้เลือกเลยพี่ไม้จะเอาตรงไหน
อืม
แล้วก็จะเอาดินมาถมขึ้นไถดินขึ้น
<laughs> ที่ไม่มีแต่หัว
ของอเล็กอยู่มุมสระพุ่น
หมอ หมอมัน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 ต้องมีที่หนึ่งที่มันเป็นตรงกลางที่เราจะ ที่เราจะกินอะไรกันนะ
โอ
เอ้อก็ไป
ย
มันต้องมันต้อง
วางแผน
มันต้องมีร้านตรงกลางเข้าใจบ่
มันต้องว่า เอาก็ต้องวาง
ก็ไปวางแผนไว้
บางแปลนตัว
มันต้องไปว่างแปนนะ
เอาขย่างเบิ้งก่อน
ทางนี้ใช่ปะ เอาทางนี้
ทั้งนี้ทั้งนี้
แม่นเบิดเวลามองพุ่นฮอดพุ่นอ่ะ
จ้าแมนแมนแมน
ปาดคู่ใหญ่ๆ
แต่มองสาน้ำนี่บ่
คู่ใหญ่ๆติด
นี่ไปเบิ่งสนามมา
แล้วแล้วแล้วคลองชลประทานเหรอทั้งคุณบ่
เอ็ดข้างสุดน้อง
อุ้ยมัน ต้องไก่คลองสิ
ไอ้ฝ่ายขึ้นไปเบิ่งเทิงหนองอันเทิงสระขอบสระ
นี่บ่อันลูกไอ้ไอ้นี่เหรอ
ฝ่ายต้นดอกอันนี้ยังก็พะยอม
ขย่อม นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ
เฮ้ยมันมีสีแดงมันด้วยของ
สระ
ดอกพะยอมสีแดง
โอ้ย
อ๋อนี่บ่จ้า
อันนั้นก็ต้นกระย่อมครับนะ
ต่อไปมันก็สิใสอยู่แม่นบ่
โอ้ยถิ่มอันเม็ด น้ำสีฟ้าลงแบบสีฟ้าตัวสีเขาจะเอาขายนะ
ดอกมันละมันมันไหวแล้วนะครับ
ต้องอันมันสิพังลงได้เด้นี่
หมดฤดูแล้ว
ต้องปลูกหญ้าเนาะ
เอาอย่างมามาปลูกกันแล้วก็ตีกันเลย
อืม
ก็ปลูกแล้วเด้
โอ้น้ำ
มันเป็นทรายเลยเด้นะ
พี่น้องครับน้ำบ่อึดหน้าแรงเด้นี่
ดินล้วนดินล้วน
เนาะ
มันติดคลองน้ำเหรอ
มันก็เป็นชลประทานเนาะ
โอ้ยน้ำเพิ่นไหมล่ะ หน้าปังเด้นี่
โอ้ ไหนไหนคลองชลประทาน
เบิ่งพี่น้องเพิ่น
ใช่ปะ อีขี่มาเสียกี่เห็นอยู่เด้
เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
คุณบอก
ปาด
ที่เป็นนั่นบ่วะเอิ้นนั่นน่ะมองหันน่ะ
เออ พอมีคนอยู่มันก็เขียวเนาะเบิ่งเบิ่ง
อืม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบ้านหลังนี่
นี่มองเขียวๆนี่
เจ้าเฮ็ดเกษตรเนี่ย
ของเขามันเป็นโคกมันต้องเป่งมากแม่ว่า มันต้องต่อน้ำเข้ามา
อุ้ยมันเป็นไงอยู่เด้พี่ไม่คิดบ่ได้มาเบิ่งตอนเขาเจ้าเป็น
อันนั้นน้องสะ สะส่วนตัวเขาเจ้าบ่น่ะ
ฮะ
แมนแมน
อ๋อน้ำเพิ่งเจ้า
มันมันมันสา
มันมีคลองมา
เจ้าคืองามแท้
หรือเป็นคลอง
ไม่คลองไม่ใหญ่คลองเล็กๆเองพี่ไม้เขาเพิ่งทำ
โอ้
คลองส่งน้ำ
อ๋อ
ปะโทปะโทเบิ่งพี่น้อง
อ๋ออู้ก็จะปลูก
อืม
ปลูกเขาได้เลย
โอ้ยคนนั่นอยู่นั่นในถนนใหญ่เห็นบ่นั่น
นั่นเลย
ที่ถนนใหญ่
แต่ว่าได้บรรยากาศลูกทุ่ง อยู่ไกลถนน
อืม
อืม
แต่ของเรามันจะดึงน้ำมาไงฮึ
อุ้ยพี่ไม้อันนี้ตะกี้ก็บ่มีน้ำได้นี่ไปซื้อน้ำมาเขาส่งมาให้ก็เปิดน้ำใส่ ท่วมหัวเฮาพุ่นได้นี่
น้ำก็ใต้ดินมาแล้วดูดขึ้นมาทีละ
อืม
หมอมันมีเขาเจ้าได้ไปซื้อน้ำอยู่ที่หาคลองบ่เห็น
นี่มองไหนล่ะย่างไปบ่ได้ติ
ครับอันนี้ก็ที่ข้างๆสวนนะครับ เฮ็ดเกษตร อ้วนแล้วอ้วนแล้ว อ้วนคักอ้วนคัก ปาด เอ๊ะ
อืม
อยากกินบักฮุ่ง
เขาเอิ้นมาหยังนี่จิฉันอยาก
อืม เป็นอย่าง
เฮ้ย พี่น้องเอ้ยหน่วยไงครับ
มันเฮิมเลยนี่นะ
บ่แปลงผักเพิ่นนี่ย่างเหยียบไปเลย
เออพันนี่พันน่ะก้านดำๆแดงๆนี่ เม็กซิโกบ่
ไปย่างไปเลยน้ำเพิ่น
เฮ้ย โอ้ยหอมเขา
เออ สูบถามเพิ่นไปจน
พี่น้องหอมเขา นะ
นี่เดี๋ยวมันมีที่
สิกินเขาสิกินเขา
ไปห้องน้ำเลยไปไป
นี่สกปรกพี่ก็บ่เขา
ไปแม่
เดี๋ยวมันหนีสิบ่เห็นบ่
อืมนั่งอยู่ไป
ก็สินางหนีพะนะ
หืม
ไปพี่สินะแม่
เฮ้ย
ไปตัดออกเลยไอ้ฝ่าย
บ่ ถ่ายเอาคนพร้อม เพราะว่ามันจะจะพูดแล้วหอดผักแวนพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ
เพิ่นเลี้ยงหยังนี่ไอ้ฝ่ายมาเบิ่งได้นี่
เริ่มเลื่อน นี่ล่ะ เห็นไหม ปลูกผักกันจองครับด้วยนี่ ปลูกผักไผ่ไหม
อันนั้นเด้เขาปลูกอิหยังนั่น
ผักกันจองสุดยอดเออเดี๋ยวไปเบิ่งผักกัน
เป็นห่านนี่ยังนั่น
เดี๋ยวคิดไป
ยางสำรวจ
นะ
ไปสำรวจ
เออสำรวจให้ โอ้ยน้ำบ่อึดพี่น้องเอ้ยหน้าแรงคักคัก มองดีโอ้นี่ดิคลองน้ำ นี่
อันนี้แม่เขาจะเห็นให้ใบเห็นอย่างนี้ไอ้ฝ่าย
นี่บ่คลองอ่ะ
เขาจะปลูกอะไรเนี่ย
ใช่ อันนี้สงสัยจะเป็นข้างบัก อะไรสักอย่างนะ เฮ็ดข้างไว้ถ้าปลูกบักทั่วนี่แหละ
เขือเทศ
บักทั่วบักบวบนี่แล้ว ปลูกบักบวบต้นน่ะนะน่ะ ข้างบักบวบเพิ่นพี่น้อง อืมผักเพิ่น ถั่วกำลังงามนะครับ เนี่ยบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ว่านี่เป็นหมาก บ้านนี่เป็นหมากอยู่พี่น้อง เฮ้ยฮ้อน ไปพี่น้อง พี่น้องเพื่อนกำลังกินข้าว นะครับ ติดกันกับที่น้องเพิ่น